สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณต้าน
นี่เราพบกันใน episode ที่ 127 ครับ Dollar Index
ครับผม
ชนแนวต้านบนนะครับ ก็เลย ทำให้ราคา พวกโลหะทองคำอะไรพวกนี้นี่ขึ้นเยอะเลยนะครับคุณไหม เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ
ใช่ครับผม
ขออัปเดตหุ้นไทยก่อนเลยนะครับ
อ่า
เชิญครับ
ครับผม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ในหุ้นไทยของมังกี้นะครับก็ ยังเป็นอยู่เหมือนเดิมนะครับมังกี้ตัวนี้ก็คือ อยู่ในตลาดที่ปิดอยู่นะครับผมไม่มีการซื้อขายของหุ้น นะฮะก็จะทำให้ทั้งสองพอร์ตเราไม่มี ตัวหุ้นที่ซื้อเข้าขายออกอะไรนี้ทั้งสิ้นนะครับและในพอร์ตก็ไม่มีหุ้นอยู่แล้วด้วย ครับผมจะเป็นลักษณะนี้ก็ไม่มีการเคลื่อนไหว ว่ากันง่ายๆ พามาดูนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มาดูใน สตรีมมิ่งนะครับผม ในพอร์ต7ที่ผ่านมาก็ไม่มีหุ้นในพอร์ตนะครับผมจะเห็นว่า ในพอร์ต3ก็เป็นเหมือนกันนะครับผมทั้ง2พอร์ต เพราะนั้นสัปดาห์ที่ผ่านมา transaction ที่เกิดขึ้น ในพอร์ต7ก็จะ ไม่มีการเคลื่อนไหว มีการซื้อขายเลยนะครับผม ไม่เกิดครับ transaction ต่างๆพอร์ต3ก็เหมือนกันครับผม ของมังกี้ไม่มีอะไรครับถ้าตลาดปิดก็ ไม่มีซื้อหุ้นเข้าโอเคมาดู KT ดูครับ
คุณหมายครับ ขอย้อนดูสตรีมมิ่งนิดนึงครับ
ดูสตรีมมิ่งในสตรีมมิ่งนะครับพอร์ต7เดี๋ยวผมเอาดูพอร์ต7ก็ไม่มีหุ้นอยู่ในพอร์ตนะครับ ประมาณนี้ส่วนพอร์ต3ก็ไม่มีหุ้นพอร์ตอยู่ในพอร์ตเลย เป็นลักษณะนี้ครับผม พอร์ต3พอร์ต7ก็ตลาดปิดก็ไม่มีหุ้นอยู่แล้วด้วยก็โอเคไม่มีการเคลื่อนไหวในพอร์ตกัน
โอเคครับ
ครับผม เรียบร้อยนะดูของ KT ดูครับเป็นไงครับ
ได้ครับ KT ตลาด เป <coughs> ลี่ยนจาก เปิดเป็นปิดนะครับ สัปดาห์นี้ ตลาดปิดเราจะออกหุ้นเร็วนิดนึงนะครับ ก็ขายออกมาหลายตัวเลย KT SET100 <coughs> เราจะเหลือ BBL Ori สวัสด์ นอกนั้นขายนะครับ ขายตามสัญญาณเลยนะครับ CRC ก็ขาย GC ขาย InTouch ขาย Home Pro ขายนะครับ ขายตามสัญญาณเลยนะครับ ส่วน KT SET200 เราจะมีหุ้นอยู่ในพอร์ตอีก 3 ตัวนะครับ แล้วก็ 3 ตัวข้างล่างนี่คือ TTB BCH กับ VGI นี่ออกไปนะครับ ตามสัญญาณ ก็เรียกว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็ออกหลายตัวเลยนะครับ พา
ออกไวเหมือนกันนะ KT นะครับ
ไหวไหมไหวไหมก็ครับ พา ดูพอร์ตนะครับ KT SET 100ออกตามนี้เลยนะครับ
อืม
นะครับ ออกไป5ตัวนะครับ KT SET 200ออกไป3ตัวตามนี้นะครับ
เนี่ย
ตัวไหนอยู่ก็อยู่ไป
ครับผม
transaction นะครับของพอร์ต7 SET 100ขาย อ๋อมีกราฟที่ตอนต้นสัปดาห์ที่มาขายทีหลังด้วยนิดนึงแล้ว
อ๋อ
ตอนปลายสัปดาห์มี5ตัว โอเค แล้วก็พอร์ต SET 200ขาย3ตัวนะครับก็ขาดทุนไปเล็กน้อยทั้ง2 พอร์ต
อ่า
ประมาณนี้
อืม
หุ้นไทยก็ อัปเดตเท่านี้นะครับเป็นว่า KT ก็
ครับ
อยู่ในโหมดปกป้องเงินทุนเอาออกก่อนนะครับ
อ่าฮะ
มา งั้นเดี๋ยวเรามาดูตลาดโลกกันนะครับ
ครับผม
ตัวที่เราพูดถึงในชื่อตอนในวันนี้ก็คือตัว Dollar Index นะครับที่วิ่งเข้ามาชน เป็นเส้นบนของ
อืมครับผม
Parallel Channel นะพอดีเลยนะครับ ก็เลยทำให้ ทอง นะครับ Silver นี่ก็ฟื้นขึ้นมาทองแข็งนะทองแข็งกว่านะครับ
อืม
ถ้าเทียบตัว Channel นี้ เห็นชัดๆเลยว่าตอนนี้ทอง แข็งกว่า Silver นะครับ
ครับผมหยิบมานำมานะอืม
อ้าวลืมดู crypto คุณไหม
อืม
โอ้
แหม crypto
แดง ครับ ก็หมดรอบไปนะครับ
อืม ต่อไปก็ รอนะครับผมน้ำเงินนี่ก็ยังรออยู่นะคุณตั้งนะ
มันก็เวียงแดงน้ำเงินได้นานนะครับ
ครับผมแต่ดูนี้
โอ้ตอนนี้ฝัดจากทางฝั่งอเมริกานี่รุนแรงแล้วไหมธนาคารมั่งอะไรมั่งหลายอย่างนะเข้าไหมนะ
เห็น ใช่เห็นลงไปสองธนาคารอืม
มา ตัวS&P 500 นะครับนี่ภาพนี้นะครับ
น่า ทะลุแล้ว
NASDAQ ยังนะครับ
อย่าง
ดาวโจนส์
เกือบ
ครับ แต่ก็ ดีกว่าเซตเรานะครับ
อ่า
เซตเรานี่
โอ้โห
นะ
ยาวเนี่ย
เซตนี่ดูอ่อนนะ เนี่ยเซตก็
ใช่ครับ
จะแนวรับตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับหลุดออกมา
อืม หลุดมางี้ยาวเหมือนกันนะเนี่ยคุณตั้งนะ
นั่นน่ะสิ KT ก็ทยอยออกนะครับ
ในช่วงนี้ ไม่มีข่าวดีอะไรขึ้นมาช่วยเซ็ตด้วยเนี่ย หนักเลย
ครับ
อืม นั่นไง
ก็เป็นไปตามนั้นนะครับ หุ้นก็ดูไม่ค่อยดีทั้งอเมริกาทั้งเราก็ ย่อๆลงมานะครับ crypto ก็
น้ำมันน้ำมัน
ไม่ดี มา
อืมฮึ
น้ำมันครับ ยังไม่เลือกทางนะครับ
อยาก
นะก็เป็นประมาณนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ crypto ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ครับ
อันเนี้ย
เงินบาทก็เลยแข็งขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่า Dollar Index เขาไปชนเส้นบนนะครับ
อ่า แข็งขึ้นมาหน่อย
ก็เป็นไปตามแนว
อ่าใช่ครับ
ก็ คงอยู่ใน channel นี้สักระยะหนึ่งนะคุณใหม่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับอืม
ช่วงนี้ก็เหมือนกับ ทองนะทองมานะครับช่วงนี้
โอ้ทองนี่มาดีจริงๆเลยตัวนี้
ไป เดี๋ยวพวกเราพา ขอนำเสนอ QR code นิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ ข่าวสารจาก Monkey KT นะครับก็เรียนเชิญ ที่ QR code ตัวนี้ได้เลยนะครับ
ครับผม
ก็พิมพ์ว่า สมัครบริการนะครับ add friend แล้วก็พิมพ์สมัครบริการครับ
ครับผม
โอเคสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
ครับผมครับ
ครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม